เรารู้จักกันแล้วครับว่า knowledge management มีความสำคัญอย่างไรกับองค์กร ISO 30401 นำไปพัฒนาองค์กรได้อย่างไร วันนี้เราจะมาทำความรู้จักเกี่ยวกับองค์ประกอบที่เกี่ยวข้องทั้งหมดของ ISO 30401 ครับ
สวัสดีค่ะ ดิฉันอาจารย์ดร.อัชราคำอักษรค่ะ
สวัสดีครับ ผมผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.อรวิทย์ ถินุกูลครับ มาถึงตอนที่แล้วครับ เรารู้จักกันไปแล้วว่าการใช้ KM นะครับมาใช้พัฒนาองค์กร และวันนี้นะครับเราจะมาทำความรู้จัก ISO กับ KM
ค่ะ
มันจะเอาไปช่วยองค์กรในการพัฒนาเพื่อให้บรรลุยุทธศาสตร์ได้อย่างไรบ้างครับ
ค่ะ ค่ะคราวที่แล้วเนาะเราพูดกันเรื่องการจัดการความรู้ไปแล้วนะคะแล้วเราก็ได้เกริ่นนำเกี่ยวกับ ISO 30401 ไปบ้างนะคะว่า ISO 30401 คืออะไรเนาะคราวนี้ค่ะเรามาคุยกันว่าในการที่เราจะทำ ISO 30401 เราต้องมารู้ว่ามีหลักการสำคัญอะไรบ้างนะคะในตัวมาตรฐาน ISO 30401 เนี่ยประกอบด้วยปัจจัยอะไรบ้างเนาะ ยกตัวอย่างค่ะอย่างองค์กรของเราเนาะเราได้รับการรับรองมาตรฐาน ISO 30401 นะคะจาก BSI นะคะ British Standard Institute นะคะ เราสิ่งแรกค่ะที่องค์กรจะต้องทำคือเราต้องการการมีส่วนร่วมของผู้บริหารกับคนในองค์กรนะคะเพราะว่า
ส่วนร่วมที่ว่าคืออะไรครับ
คือในการที่เราจะทำการจัดการความรู้ค่ะผู้บริหารจะต้องเป็นคนที่มีการกล่าววิสัยทัศน์หรือแสดงวิสัยทัศน์ขององค์กรว่าเขามีนโยบายเขามีความตั้งใจค่ะในการที่จะบริหารจัดการความรู้ขององค์กรนะคะคืออาจจะต้องมีการประกาศนโยบายนะคะให้คนในองค์กรทราบว่านับจากนี้ไปนะองค์กรเราจะมุ่งสู่องค์กรแห่งการเรียนรู้เราจะเป็นองค์กรที่มีการจัดการความรู้ที่เป็นระบบดังนั้นเราจะทำระบบการจัดการความรู้ตามกรอบมาตรฐาน ISO 30401
นั่นหมายความว่าองค์กรทุกองค์กรจะต้องเริ่มจากผู้บริหารเป็นหลักในการที่จะเริ่มต้นของการสร้างมาตรฐานที่เกิดขึ้น
ผู้บริหาร ใช่ สร้างมาตรฐาน ค่ะแล้วก็สร้างทำให้กระบวนการเป็นระบบมากขึ้นเริ่มจากคนก่อนเริ่มจากผู้บริหารนะคะดึงคนในองค์กรให้มีส่วนร่วมที่จะทำด้วยกันนะคะ
ครับ ครับ ดังนั้นเรามาพูดถึงหลักสำคัญดีกว่าหลักสำคัญของ
ค่ะ
ISO 30401 ประกอบไปด้วยอะไรบ้างครับ
หลักสำคัญข้อแรกค่ะเราทุกคนจะต้องเข้าใจบริบทขององค์กรก่อนเราจะต้องรู้ว่าปัจจุบันการทำงานขององค์กรเรามีลักษณะการทำงานยังไงนะคะเราทำงานเพื่อใครใครเป็น stakeholder ในองค์กรบ้างนะคะองค์กรเรามีความเสี่ยงอะไรไหมอะไรเป็นจุดแข็งอะไรเป็นจุดอ่อนจุดแข็งภายในจุดแข็งภายนอกขององค์กรหลังจากนั้นเนี่ยเราก็จะได้รู้ว่า บริบทองค์กรเป็นยังไงบ้างนะคะ หลังจากนั้นเนี่ยเราก็จะมาดูว่าในการทำงานที่ผ่านมา เรามีกระบวนการการทำงานยังไง มีการดำเนินงานยังไงบ้างนะคะ เพื่อเราจะได้รู้ว่าอะไรคือองค์ความรู้หลักนะคะ อะไรคือกระบวนการหลักในการทำงานขององค์กรก่อนที่จะเริ่มบริหารจัดการความรู้ขององค์กรค่ะ
ครับคราวนี้มาถึงประเด็นที่สำคัญเลยนะครับ หลักสำคัญของ ISO 30401 ควรจะประกอบไปด้วยอะไรบ้างครับ
สิ่งแรกเลยนะคะที่องค์กรจำเป็นจะต้องรู้ค่ะก็คือเรื่องของบริบทขององค์กรนะคะ บริบทที่ว่าก็คือเราจะต้องรู้ว่าองค์กรของเราเนี่ยมีจุดแข็งจุดอ่อนอะไรบ้างนะคะ ใครเป็น stakeholder ใครเป็นผู้มีส่วนได้ส่วนเสียขององค์กรบ้างนะคะ ปัจจัยสนับสนุน ปัจจัยส่งเสริมทั้งภายในภายนอกมีตัวอะไรบ้างนะคะ รวมถึงความเสี่ยงขององค์กรณปัจจุบันมีอะไรบ้าง หลักๆเนี่ยเราต้องเข้าใจตัวเองก่อนนะคะ ก่อนที่เราจะไปพัฒนากระบวนการ พัฒนาวิธีการทำงานขององค์กรค่ะ
ครับนอกจากบริบทขององค์กรแล้ว การที่องค์กรจะได้ ISO 30401 เนี่ยจะต้องมีบริบทอื่นๆ มีอะไรบ้างครับ
ค่ะในการขอคำรับรองนะคะมาตรฐาน ISO 30401 นะคะนอกจาก บริบทขององค์กรแล้วนะคะองค์กรจำเป็นจะต้องอีกเรื่องหนึ่งที่สำคัญนะคะเรื่องของ การเป็นผู้นำนะคะการเป็นความเป็นผู้นำขององค์กรหรือ leadership นะคะเป็นปัจจัยข้อที่2นะคะข้อกำหนดข้อที่2ที่ค่อนข้างสำคัญนะคะถัดมาค่ะเรื่องของการวางแผนนะคะไม่ว่าเราจะดำเนินการกระบวนการใดๆก็ตามนะคะเราจะต้องมีการวางแผนก่อนนะคะให้รู้ว่าเราจะดำเนินการนะคะตามกรอบแนวทางของตัว ISO 30401 อย่างไรนะคะลำดับถัดมานะคะเราจะพูดถึงเรื่องของการสนับสนุนนะคะเราจะต้องมีการพูดคุยกันเราจะต้องมีการรวบรวมค่ะว่าในการทำงานของหน่วยงานเราที่ผ่านมามีสิ่งสนับสนุนอะไรบ้างเอกสารประกอบสนับสนุนอะไรบ้างนะคะอย่างหน่วยงานของเราเนาะเราขอ ISO 30401 ของหลักสูตรการจัดการความรู้นะคะเราก็จะต้องมีเอกสารสนับสนุนค่ะเกี่ยวกับเรื่องของหลักสูตรการปรับปรุงหลักสูตรการเรียนการสอนนะคะรวมถึงการประเมินหลักสูตรว่าจะต้องทำอย่างไรบ้างนะคะหลังจากนั้นแล้วเนี่ยเราจะต้องรู้เรื่องของกระบวนการค่ะวิธีการดำเนินงานนะคะว่า ในการดำเนินงานของหลักสูตรในปีหนึ่งนะคะตั้งแต่เปิดเทอมจนถึงปิดเทอมเรามีกระบวนการเรามีวิธีการยังไงเรามี procedure ยังไงบ้างนะคะ
ฟังไปเหมือนกับเป็นการ report SAR อย่างที่ผมกล่าวไปในเทปที่1นะครับ
ค่ะ
ใช่ไหมครับ
มันเหมือนที่เราคุยกันนะคะว่าหลังจากที่เราวางแผนแล้วเราจะต้องมีการตรวจสอบเราจะต้องมีการประเมินเราต้องมีการควบคุมนะคะว่าการดำเนินงานเราเป็นไปตามมาตรฐานที่เราตั้งไว้ไหม
หรือไม่
ใช่เป็นไปตามวัตถุประสงค์ของ หน่วยงานขององค์กรตามเป้าหมายขององค์กรไหมนะคะหลังจากนั้นค่ะพอเราวางแผนเราติดตามตรวจสอบแล้วส่วนไหนมีปัญหานะคะเราจะต้องมีการตรวจสอบคือเราอาจจะต้องมีการทำการตรวจสอบภายในนะคะซึ่งอาจจะต้องมีการตั้งคณะกรรมการภายในหน่วยงานเนาะเพื่อมาช่วยกันตรวจสอบภายใน หลังจากนั้นเราก็นำสิ่งที่ตรวจเจอเนี่ยแหละค่ะมาเพื่อพัฒนาปรับปรุงกระบวนการนะคะอย่างเช่นเราทำ ISO 30401 เนาะเกี่ยวกับหลักสูตรนะคะเราก็ต้องมาดูว่าเอ้ยมันมีส่วนไหนที่มีปัญหานะคะเราก็นำไปสู่การพัฒนาและการปรับปรุงหลักสูตรรวมถึงการผลิตหลักสูตรใหม่ๆนะคะเพื่อรองรับการเปลี่ยนแปลงในยุคปัจจุบันค่ะ
ก็เรียกว่าองค์ประกอบที่สำคัญของ ISO 30401 นั้น มีตัวชี้วัดที่ค่อนข้างจะสอดคล้องกับงานที่หลาย ๆ หน่วยงานโดยเฉพาะอย่างยิ่งสถาบันการศึกษาปฏิบัติอยู่เดิมนะครับ ซึ่งเรามักจะคุ้นเคยกับการรายงานตัวเองเนาะหรือ SAR หรือแม้กระทั่งมาตรฐานอื่น ๆ นะครับ ซึ่งสิ่งที่เราจะเริ่มต้นจากการนำระบบการจัดการความรู้นำไปสู่การพัฒนาเป็นระบบคุณภาพของ ISO นะครับ ผมเชื่ออย่างยิ่งว่าจะเป็นกระบวนการที่สามารถทำให้ระบบงานที่มีอยู่เดิมเนี่ยไปสอดคล้องกับคุณภาพมาตรฐานที่มีอยู่ทำให้องค์กรได้รับมาตรฐาน ISO 30401 ได้ไม่ยากนะครับ
ค่ะรวมถึงเป็นการช่วยเพิ่มแล้วก็พัฒนาศักยภาพนะคะในการทำงานนะคะของคนในองค์กรให้เป็นระบบมากขึ้นด้วยนะคะ คราวหน้าค่ะอาจารย์ปอเดี๋ยวคราวหน้าเนี่ยเราจะมาลงรายละเอียดกันละว่า
ครับ
ในขั้นตอนของการ ทำตามกรอบนะคะของ ISO 30401 เนี่ยมีเนื้อหาแล้วก็มีประเด็นอะไรที่สำคัญบ้างนะคะเราจะเอากรณีศึกษาที่เราทำที่ผ่านมามาเล่าให้ฟังค่ะว่าตั้งแต่เริ่มต้นจนถึงเราได้รับคำรับรองมาตรฐานตัวนี้เนี่ยเราทำกันยังไงบ้างค่ะ
ครับ ครับ อย่าลืมติดตามชมกันในตอนหน้านะครับ